โอ้ ใช้แบบต้มเอานะครับ ครับ วันหนึ่งก็2,500ชิ้นนะฮะแต่ละวันนะครับ มีไข่แดงด้วยอันนี้10 บาทใช่ไหมฮะ
ใช่ครับอันนี้10 บาท
เนี่ยครับท่านผู้ชมดูมาดูนะครับใหญ่มากเลยนะฮะไม่ใช่เล็กๆนะครับ
เป็นเห็ดเข็มทองครับ
เห็ดเข็มทองร้อนๆเลยนะ สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ ตลาดนัดสังกะสีนะครับ วันนี้จะมาแนะนำร้านนะครับเป็นร้านขนมจีบไส้ทะลักนะครับ พี่ฟูนะฮะขนมจีบไส้ทะลักนะครับ นี่ครับ มีหมูล้วนหมูสลายหมูปูอัด หมูไข่เค็มหมูกุ้งนะครับ นี่ครับ ความใหญ่ของเขานะครับ10 บาทนะครับอันนี้ หมูไข่เค็มนะครับ10 บาทนะครับเป็นนี่นะครับ หมูกุ้ง10 บาทนะครับ หมูเห็ด5 บาท นะฮะ ด้านนู้นเป็นหมูล้วนนะครับ หมูปูอัด5 บาทหมูสไลด์5 บาทนะฮะ ไม่ธรรมดาครับ ใหญ่มากเลยนะฮะ
70เป็น50เป็น120 บาทครับ
10 บาท แทบจะไม่ลงเลยครับ
ขอบคุณครับผม
มาเยอะเลยนะลูกค้าคนนี้นะครับ
1 2 3 4 5 6 ก็สแกนหน่อยลูก
ครับทางร้านมีคนละครึ่งด้วยใช่ไหม ครับ
ครับผม
มีคนละครึ่งเลยครับทางร้านครับ มีที่สแกนด้วยนะฮะ
ครับผม
สุดยอดครับลูกค้านี่
แล้วฝั่งนู้นเลยหนูไปเจอ
เข้าตลอดเลยนะ ตลาดสังกะสีนี่มีหลายวันเลยนะครับที่นี่นะฮะ
ยูทูบเขา
มาขายวันไหนมาครับที่ร้านครับ
มาวันอาทิตย์วันเดียวครับ
ขายวันเดียวเลยนะครับวันอาทิตย์นะครับ ขายกี่โมงถึงกี่โมงนะครับ
เริ่มตั้งแต่บ่ายโมงครับประมาณบ่ายโมงถ้าหมดเร็วก็ประมาณทุ่มหนึ่งครับ
บ่ายโมงถึง1 ทุ่มนะครับครับโดยประมาณเนาะ ก็มาทำที่นี่เลยนะครับ ขายวันละกี่ชิ้นครับแต่ละวันนะ
ถ้าเป็นที่ตลาดนี่ก็ 2,500 ชิ้นครับ
2,500 ชิ้น
2,500 ถึง 2,700
โอ้โห สุดยอดเลยครับ ขายดีจริงครับผม ก็จะมาเนี่ยครับต้มหลังร้านนี่นะฮะ ต้มแล้วลวกนะครับ นี่ครับ ทางร้านนี้มีทำส่งไหมฮะ
ตอนนี้ยังไม่มีครับ
ยังไม่มีทำขายอย่างเดียวนะฮะ
ขายอย่างเดียว
แล้ววันอื่นมีขายตรงไหนบ้างนะ
ก็จะเป็น ตามตลาดนัดทั่วไปก็จะเป็นบางปูแลนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อตลาดนัดบางปูแลนจังหวัดสมุทรปราการเหมือนกันนะครับผม อ๋อ นี่ครับให้ดูเลยนะ โอ้ชิ้นใหญ่จริงครับชิ้นละ5ชิ้นละ10นะครับ
ไม่มาไป
โอ้ นี่นะครับ โอ้โห ใช้แบบต้มเอานะครับ ครับ นี่ครับ ทำเองจากบ้านเลยนะฮะ
30 บาทแยกกันมาจ้าแยกค่ะ
ไม่ได้
จริงเพื่อนบอกว่าไงไม่ใช่
เขาบอกว่า เกินเวลาอะไรไม่รู้
อันนี้เป็น
ไม่เป็นไรมาแบบ
หมูใช่ไหมฮะ ครับ
ต้องแบบมารีบมากลับมาหาเพื่อนมาหาเรื่อยเอาใจเขานะ เขาอาจจะอยากนั่งกับเขาแบบดีๆจริงๆอ่ะ ว้ามึงอยากนั่งคนเดียวกันนะ
อันนี้จะเป็นเห็ด
เห็ดละ
เป็นเห็ดเข็มทองครับ
เห็ดเข็มทองนะครับ เห็ดเข็มทอง นี่ครับ มีกี่อย่างนะครับที่ร้านนี้ครับ
ปกติจะมี6อย่างครับ
6อย่างนะฮะ
แต่วันนี้ไม่ได้ปลาหมึก
ครับ แบบไหนขายดีสุดนะครับ
ก็เป็นหมูล้วนครับหมูล้วน
หมูล้วน
ประมาณ
หมูล้วนไข่เค็ม อ๋อ ขายดีสุดเลยนะหมูล้วนไข่เค็ม ทางร้านนี่ขายมากี่ปีแล้วครับ
ประมาณ1ปี
1ปีได้โอ้แสดงว่าก่อนหน้านี้ก็ทำงานอยู่แล้วครับ
ใช่ครับก็คือทำงานโรงงานครับแล้วก็ออกจากงานโรงงานมา
ทำงานโรงงาน
ช่วง ที่เศรษฐกิจไม่ค่อยดีครับโดนจ้าง
โอ้ ครับผม มาแล้วครับลูกค้า เข้าเรื่อยๆนะครับ ใครมาถึงก็เลือกใส่จานนะครับ
คีบไปนี่เสือพ่อดีกว่า ในหาผู้สาวพอแล้วคีบนี่เสือพ่อ
เคี้ยวไง
ก็นี่ก็เหมือนกัน ไม่จะเอาเป็นบะหมี่กับเราให้กินนี่ เดี๋ยวไอ้นั่น
อันนี้ของพี่ไม่ใส่กระเทียมนะจ้า
พ่อเอาเป็นหมูล้วน
อันนี้เป็นน้ำจิ้มนะครับ
ไปสัก6อัน สี่อัน รวมๆกัน
มีน้ำจิ้มแล้วก็จะมีกระเทียมเจียวนะครับ
4 อัน
สองอย่างนะครับ
อันนี้แยกนะจ๊ะ
ใส่เทียมเลย
ใส่กระเทียม
ใส่เทียม
พี่ไม่ใส่อันนั้น5 บาทค่ะพี่ นี่5 บาทนะคะนมนั้น5 บาทจ้ะ นี่แถมหนึ่งนะคะ เนี่ย5 บาทจะมา10 บาทนะจ๊ะ
อ๋ออันนี้ถ้าแบบว่าเขาสุกนี่เขาจะเป็นแบบไหนครับ
ก็คือจะลอยขึ้น
จะลอยขึ้นใช่ไหมฮะ
ครับแล้วก็คอยแบบไม่ให้มันติดกัน
ครับ โอ้เขาทำให้ไม่ติดกันนะฮะ
5 บาทจ้า เอากระเทียมเจียวนะ ราดไปเลยเนาะจ้า
ทางร้านนี้มีเบอร์โทรไหมครับ
ครับผม
เบอร์อะไรนะฮะ
086ครับ772 7135ครับ
086
772
อะไรอีกนะ
135
7135โอเคชื่อคุณพี่อะไรนะฮะ
พี่ฟูครับ พี่ฟู
พี่ฟูนะฮะครับผมใครสนใจก็โทรมาพี่ฟูได้นะฮะ เผื่อมีคน สั่งไป เป็นงานบุญงานอะไรเงี้ยนะฮะออกงานอะไรเงี้ยเนาะครับสั่งได้นะฮะ เห็ดนะครับอันนี้นะ
ใช่ครับ
สแกนนะคะ ก็ไม่ทำมาด้วย
ตัวใหญ่จริงๆครับ ชิ้นใหญ่มาก
30 บาท
อันนี้ชิ้นละเท่าไหร่ครับอันนี้
ตอนนี้5 บาทครับชิ้นละ
5 บาท อันนี้ก็5 บาทเหมือนกันนะ
5 บาทครับ
โอ้โห ขายถูกขายถูกมากนะครับ ลอยขึ้นหมดแล้วนะครับตอนนี้นะครับ
จ้าขอบคุณจ้า
ค่ะ
ที่ฉีดนี่คืออะไรครับ
อ๋อเป็นน้ำมันงา
น้ำมันงานะฮะ
เพิ่มความหอม
5 บาท5 บาทจ้า
ฉีดเพิ่มความหอมใช่ไหม ร้อนๆเลยครับ กล่องละกี่ชิ้นครับอันนี้
กล่องละ100
100ชิ้นนะครับโอ้โห ต่อวันหนึ่งก็2,500ชิ้นนะฮะแต่ละวันนะครับ
สแกนจ้ะ
ชิ้นใหญ่ๆเลยครับ
กินยอดหรือลาบ
นี่ใส่น้ำจิ้มไปเลยราดไปเลยนะ
5 บาทจ้า
30 บาท
ร้อนๆเลยครับ
หมูเห็ดเหรอจ้าไม่เอาป้าไม่เอาเห็ดป้าไม่เอาเห็ดเอาหมูล้วนนะใช่ป้า
เป็นเห็ดเข็มทองครับ
เห็ดเข็มทองร้อนๆเลยนะ อันนี้หมูไข่แดงนะครับ มีไข่แดงด้วยอันนี้10 บาทใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้10 บาท
นี่ครับท่านผู้ชมดูนะครับใหญ่มากเลยนะฮะไม่ใช่เล็กๆนะครับ
ไปถ้าไม่ได้นะ ที่พี่บอกว่าไปวันนี้ ไปตรง GPS แล้วก็ปักไป เลยค่ะได้ เราไม่เที่ยวที่ไหนเราไม่อยู่ เลยนะคะ5 บาทจ้ะพี่5 บาทจ้า10 แถมหนึ่งเลยค่ะ
ครับผมยังไงก็ขอฝากร้านพี่ฟูขนมจีบไส้ทะลักนะครับ
ครับ
ขายกันถูกๆครับ5 บาท10 บาทกินกันจุกๆกันไปเลยครับ
ครับผมจุกๆเลยนะฮะ
ครับผมยังไงก็ฝากนะครับผมเบอร์โทรก็0667727135ครับ
ครับผม วันนี้ก็ขอบคุณพี่ฟูมากเลยนะครับครับผมครับครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ นี่ครับ ลูกค้าเข้ามาหยุดเลยนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ